เอาเลยครับ
สองได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาลำนึงก่อนก็ได้ครับทีละลำก็ได้
ทีละล อ่า จ้ะจ้ะ
อ่าเดี๋ยวมันจะดึงไปเลยครับพี่เบี้ยว นี่ครับ อ่าเราต้องประคองนิดนึงบางทีมันโดนมันโดนข้อนะพี่เบี้ยวมันจะ
ครับครับครับเพราะว่ามันก็ มันกรอบไปเนาะข้อมัน
อ่ามันกรอบใช่พี่ <laughs> ใช่
อันนี้เราต้องเข้าใจว่า ลอง
นี่ครับ
ไป
ห้า Pro Plus นะครับ อัปเกรดสิบแปดลูกปืนนะครับหนึ่ง เอช พี นะครับสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับผมนี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับ พี่ดูชั้นอ้อยครับพี่เบี้ยว
อ๋อมดร้องไห้ครับ
<laughs> ครับ หมดร้องไห้ครับ
รุ่นนี้มดร้องไห้
<laughs> อ่า
รุ่นนี้มด
อ่าลองพี่ชวนพี่ชวนยัดดูบ้างอ่าพี่ชวนยืนอ่า
มดร้องไห้ครับรุ่นนี้
จะได้เคยมือ อันนี้เอาไปเอาไปใส่ต้นมงต้นไม้หมักเป็นปุ๋ยได้นะพี่พี่เบี้ยว
ครับครับ
อ่านั่นแหละครับเราประคองปึ๊บนั่นแหละฮะ อ่าพอเลยครับปล่อยเลย อ่า นี่ครับ
มีส่วนเนาะมีส่วนเอาไว้ใส่พวก
ใส่ใช่
จ้ะมีส่วน
พี่ดูครับอ่า
จ้ะ
มีผมมีสวนมะนาวสวน
พี่เบี้ยวปิดปิดเครื่องให้ดูหน่อย อ่าพี่เบี้ยวเปิดอีกทีเปิดเปิดเปิดเครื่องนิดนึง ข้างล่างอ่า สมมุติมีโทรศัพท์เข้ามาพี่เบี้ยวจะหยุดฉุกเฉิน อ่านั่นแหละครับมีแค่นี้แหละครับปุ่มอ่ะเปิดให้มันทำงานต่อคุยโทรศัพท์เสร็จ อ่าแค่นี้พี่
ครับขอบคุณครับ
ครับอ่าคราวนี้บิดบิดบิดกลับครับพี่ โอเค เครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ เอฟ ห้า Pro Plus นะครับ อัปเกรด สิบแปด bearing นะครับ หนึ่ง เอช พี สเตนเลส สามศูนย์สี่ ครับผม ตอนนี้เดินทางมาถึงไร่จิตรพรแล้วนะครับ โอเค นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อคืนไปนอนไหนกันมา
ไอ้มองอยู่ตรงไหน
อยู่กำแพงว่าพี่นนท์สวัสดีพี่
น่าจะ ใกล้ๆช่วงค้างกระต่ายมั้งพี่
อ๋อ คิดว่ามานอนกำแพงก็ยังคิดว่าเอ๊ะ มาเที่ยวนี่
อันนี้ อันนี้ลงเจ็ดเครื่อง
เจ็ดเจ็ดตัวพี่ใช่
เจ็ด เอ่ออันนี้ทั้งหมดใช่ไหมพี่ไอไออันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ฮะ
อันนี้เกี่ยวไหม
ตัวไหนพี่
ตัวเล็ก
ตัวเล็กไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สิบแปด bearing หมดเลยครับที่ลง สวัสดีครับไร่จิตรพรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับสำหรับวันนี้เรามีเครื่องนะครับคั้นน้ำอ้อยนะครับ เอฟ ห้า Pro Plus นะครับ สิบแปด bearing นะครับ หนึ่ง เอช พี Stainless สามศูนย์สี่ มาใหม่ๆเลยนะครับนี่ครับ ครับจากบริษัทสเลนนะครับนี่นี่พี่นนท์มาเองนะครับนี่น้องนะครับ เดินทางกันมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผมมาที่ไร่จิตรพรจังหวัดกำแพงเพชรครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่สั่งจองเครื่องไว้นะครับ วันนี้เครื่องมาถึงแล้วนะฮะนะครับสามารถติดต่อเข้ามาชมเครื่องหรือว่ามารับเครื่องได้เลยนะครับผม นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากประเทศเวียดนามนะครับ เอฟ ห้า Pro Plus นะครับ สิบแปด bearing นะครับ หนึ่ง เอช พี Stainless สามศูนย์สี่ นะครับราคานะครับราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ พร้อมชุดของแถมนะครับสู้โควิดนะครับ มีป้ายไวนิลนะครับมีมีดกีวีสเตนเลสสามศูนย์สี่นะครับมีเหยือกน้ำมีผ้ากองนะครับมีผ้าเช็ดเครื่องนะครับชุดทำความสะอาดลูกกลิ้งนะครับผม นี่ครับ มาดูได้ครับมาชมได้ครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับมาดูก่อนนะครับผม นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับ อ้อยคั้นน้ำครบวงจรและจิตรพรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับสนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ เฮงบอกกี้ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ Facebook กับ YouTube นะครับ Jitarporn Farm นะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับในนั้นเป็นแหล่งรวบรวมความรู้นะครับผมทำเองทุกขั้นตอนนะครับจากประสบการณ์จริงนะครับผม นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับไร่จิตรพรจังหวัดกำแพงเพชรครับ อันนี้หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวอ้อยเข้าโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับบริเวณนี้เราจะ ปลูกอ้อยคั้นน้ำแล้วก็สวนทุเรียนนะครับผม ทำแบบเดียวกันกับที่ ผมทำฝั่งนู้นนะครับนี่ฮะ บริเวณนี้นะครับพื้นที่ประมาณสองไร่นะครับผม ครับ แล้วก็จะแยกนะครับจะมีทางกลางนะครับ แยกโซนของอ้อยคั้นน้ำออกไปกับอ้อยเข้าโรงงานจะเป็นฝั่งนู้นนะฮะ นะครับ ตอนนี้กำลังให้กากลางไร่นะครับมา ดันทางนะครับเพื่อ เดี๋ยวเราจะปลูกนะครับกั้นพื้นที่ให้ชัดเจนแล้วก็จะปลูกชะอม นะครับกั้น ระหว่างสวนนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะปลูกชะอมแบบนี้เลยยาวไปจนถึง นู่นเลยครับ แล้วตรงนี้เวลาถ้า ผู้ที่สนใจนะครับ อ้อยคั้นน้ำนะครับอนาคตถ้าโควิดเบาบางผมจะมีการจัดอบรม นะครับ เป็นกลุ่มคณะนะฮะ เป็นกลุ่มคณะนะครับก็เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวรอรถนะครับรถอัด รถอัดตัว ตัวใบอ้อยนะครับมาเคลียร์ นะครับเพราะว่าอันนี้เราใช้รถตัดมันก็จะมี เป็นเศษของ นะครับ กาบอ้อยยอดอ้อยแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะมีรถอัดแพ็คเป็นก้อนๆก้อนๆนะครับ แล้วก็ออกก็จะเหลือแค่เป็นดินนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าเราจะไม่ใช้ไฟไฟจุดนะครับเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เราปาดอย่างนี้เลย นี่ครับ เราจะปาดแบบให้รถสามารถ สวนกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะดันดินขึ้นมาเป็น slope ให้สามารถลดลงมาได้ด้วยนะครับ ลดเลี้ยวลงมาได้นะครับ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้ต่อไปจะเป็นสวนผสมนะฮะนะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับไร่จิตรพรจังหวัดกำแพงเพชรครับ ไร่อ้อยคั้นน้ำนะครับอินทรีย์นะครับ สดจากไร่ใส่ใจทุกขวดนะครับ ตัวแทนจำหน่ายนะครับเครื่องคั้นน้ำอ้อยนำเข้าจากประเทศเวียดนามนะครับ เอฟ ห้า Pro Plus นะครับอัปเกรด สิบแปด bearing หนึ่ง เอช พี เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ ครับ ตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะครับสำหรับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยครับและเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ ช่อง YouTube Jitarporn Farm ครับสวัสดีครับ